ครับเทศกาลดนตรีระดับโลกในวันที่ 24-25 สิงหาคมที่จะจัดนี้นะครับก็มาเป็นรายการแรกเลย Summer Sonic นะครับและก็เร็วๆนี้เทศกาลดนตรี EDM อย่าง Tomorrowland ก็ประกาศเตรียมจัดที่ประเทศไทยแล้วนะครับเป็นครั้งแรกในภูมิภาคอาเซียนก็สอดรับกับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่ตั้งเป้าหมายผลักดันประเทศไทยให้เป็น Festival Hub ระดับโลกสร้างรายได้ให้กับคนไทยนะครับ โดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าตามนโยบายของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีซึ่งได้สั่งการให้ความสำคัญในการส่งเสริมศักยภาพให้ไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดงานเทศกาลที่มีชื่อเสียงในระดับโลกนะครับเพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศส่งเสริมให้ไทยเป็นจุดหมายที่โดดเด่นในการจัดงานเทศกาลอย่างต่อเนื่องนั้น ท่านโฆษกนะครับได้พูดถึงความสำเร็จที่เป็นผลงานจับต้องได้ของท่านนายกว่ามีการไปหารือกับผู้บริหารบริษัทที่เกี่ยวเนื่องกับการจัดกิจกรรมระดับโลกนะครับก่อนหน้านี้ที่เราเห็นกันก็มี Formula One Group Formula E Art Basel ส่งผลให้มีความคืบหน้าในการจัดกิจกรรมระดับโลกในไทยทันที สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ TCEB เนี่ยนะฮะก็ร่วมกับพันธมิตรวางเป้าหมายยกระดับงานเทศกาลร่วมสร้างระบบนิเวศสร้างสรรค์สำหรับการจัดงานเทศกาลในไทยผ่านทางแนวทางดังต่อไปนี้ครับก็คือการประมูลสิทธิ์การจัดงานและก็การดึงงานระดับโลกเข้ามาจัดในประเทศไทย อย่างที่2เลยก็คือ Business Festival นะครับสนับสนุนงานเทศกาลเชิงธุรกิจสร้างแพลตฟอร์มและก็โอกาสทางธุรกิจผ่านทางเครือข่ายอุตสาหกรรมที่มีความเกี่ยวข้อง 3 เลยนี่ครับ Festival Academy สนับสนุนการจัดกิจกรรมเพื่อให้เกิดการสร้างหรือแลกเปลี่ยนเครือข่ายระหว่างผู้จัดงานเทศกาลทั้งในและต่างประเทศโดยทั้งหมดนี้จะช่วยปรับภูมิทัศน์และก็สร้างระบบนิเวศนะครับในการจัดงานเทศกาลในไทยให้สอดรับกับแนวทางการจัดงานเทศกาลต่างๆของโลกเลยโอ้โหพูดแล้วขนลุกเลยนะใหญ่มากจริงๆนะครับ
ค่ะ ปกติแล้วเนี่ย Summer Sonic เนี่ยมีมา 20 กว่าปีแล้วนะคะเป็นงานดนตรีที่รวมดนตรีหลายๆแนว
โอ้โห ครับ
ล่าสุดเนี่ยเขาจัดที่ประเทศญี่ปุ่น
โอ้โห
ก็มีคนไทยบ้านเรานี่แหละแห่แหนไปร่วมงานที่นั่น
เยอะเลยนะครับ
ค่ะ ปีนี้เราจัดที่ไทยแล้วก็มีคำยืนยันจากทางโฆษกรัฐบาลเกี่ยวกับวันที่ที่จะจัดงานแล้วนะคะ ทางโฆษกรัฐบาลก็บอกว่างานเทศกาลดนตรีระดับโลก Summer Sonic และ Tomorrowland ยืนยันเลยค่ะ เตรียมจัดงานที่ประเทศไทยโดย Summer Sonic Bangkok 2024 กำหนดจัดงาน 24 และ 25 สิงหาคมในปีนี้ที่ Impact เมืองทองธานี ถือว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกในภูมิภาคอาเซียน ในขณะที่ทางด้านของดนตรีแนวเพลง EDM อย่าง Tomorrowland เนี่ยก็เตรียมจัดในไทยเช่นกัน จะเริ่มปี 2569 นี้ค่ะ
ปักหมุดไว้เลยนะสองงานนี้ใหญ่มากๆในระดับโลกเลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้รัฐบาลก็ไปพูดคุยกับผู้จัดงานเทศกาลระดับโลกอีกหลายรายนะครับ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับมาเป็นอย่างดีเลย โดยท่านนายกเชื่อมั่นในศักยภาพและก็ความพร้อมของไทยในทุกด้าน โดยเฉพาะทางด้านโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาลก็ผลักดันตลอดมา ประกอบกับเสน่ห์ในความเป็นไทยนี่แหละนะครับ ความเป็นเจ้าบ้านที่ดีเสมอมา ก็จะช่วยในการส่งเสริมให้ผู้จัดงานระดับโลกนั้นปักหมุดไทย เป็นอีกจุดหมายที่โดดเด่นในเวทีเทศกาลโลกนะครับ
เรียกได้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะมีงานเทศกาลใหญ่ๆระดับโลกเข้ามาสู่ประเทศไทย
ครับ ไม่เฉพาะดนตรีเท่านั้นนะครับอีเวนต์อื่นๆก็จ่อคิวรออยู่เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะคะ